สวัสดีค่ะสำหรับใครที่จะทำวีซ่าเยี่ยมเยียนมาที่เดนมาร์กนะคะ ยังไม่รู้ว่า จะเริ่มยังไงทำอะไรหนึ่ง สอง สาม สี่คลิปนี้จะมาบอกนะคะ ถ้าคุณจะมาวีซ่าเยี่ยมเยียนนั่นหมายความว่าคุณมีคนรู้จักอยู่ที่เดนมาร์กไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นญาติหรือเป็นแฟน อันดับแรกหลังจากที่คุณดูแล้วว่าคุณจะมาช่วงเดือนไหนนะคะ จะมาดูใบไม้ผลิหรือว่าจะมาดูใบไม้ร่วง หรือว่าจะมาเที่ยวแบบอากาศเย็นๆฤดูร้อนนะคะก็เดี๋ยวกุ๊กบอกก่อนนะคะว่า ดอกไม้จะสวยงามช่วงเมษาพฤษภาดอกไม้ออกเต็มเลยอากาศก็กำลังดี จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศา ฤดูใบไม้ร่วงกันยาตุลาก็จะอยู่ที่อุณหภูมิใกล้เคียงกับใบไม้ผลิแต่ถ้ามาหน้าร้อนนะคะ ก็จะอากาศเย็นสบายประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศา แล้วก็พระอาทิตย์ตกช้าค่ะ ตกถึงสี่ทุ่มครึ่งแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นตีสี่ครึ่งนะคะเที่ยวได้ยาวนานมากเลือกเอาจะมาหน้าไหน ส่วนถ้าใครอยากเก็บหอยนางรมต้องมา ช่วงหน้าหนาวนะคะก็คืออากาศเย็นๆช่วง เดือนมีนานะคะเขาเพราะว่าเขาจะเก็บกันมีนาเมษา หลังจากนั้นนะค่อนข้างจะร้อนแล้วเขาจะไม่เก็บ แต่ว่าช่วงอากาศร้อนแล้วถ้าไม่ร้อนมากนะคะเขาก็ไปเก็บหอยแมลงภู่กันค่ะ หรือว่าถ้าอยากเก็บเห็ดนะต้องมาช่วงเดือนสิงหา สิงหากันยามีเห็ดถ้าจะกินเชอร์รี่นะคะเชอร์รี่ก็ ปลายกรกฎาจนถึงสิงหานะคะเชอร์รี่ เนี่ยค่ะบอกคร่าวๆคือหลังจากดูแล้วว่าจะมาช่วงเดือนไหนนะคะก็ให้คนที่อยู่ที่เดนมาร์กเนี่ยค่ะ ทำใบการันตีหรือว่าใบเชิญให้คุณนะคะเพื่อที่คุณจะได้เอาไปใช้ยื่นวีซ่าส่วนเอกสารในการยื่นขอวีซ่ามีอะไรบ้างกุ๊กทำไว้ให้แล้วนะคะคือเดนมาร์กเนี่ยตอนนี้วีซ่าผ่านยากมากนะคะ strict ยากมาก การยื่นขอวีซ่า ถ้าเป็นครั้งแรกแนะนำว่าแนบเอกสารให้เยอะๆนะคะเพื่อว่าคุณจะได้มีโอกาสการพิจารณาที่เยอะขึ้นหลักฐานแน่นนะคะ เพราะว่าถ้าคุณวีซ่าไม่ผ่านแล้วไปยื่นครั้งสองมันจะเริ่มยากขึ้น คือที่มันยากเพราะว่าเขากลัวคนไทยมาแล้วไม่กลับนะคะบางคนเนี่ยวีซ่าไม่ผ่านเขาให้เหตุผลว่า เอ่อเงินเดือนไม่ไม่มากพอ หรือบางคนให้เหตุผลว่าไม่มีภาระผูกพันที่เมืองไทยนะคะ ก็เอกสารมีอะไรบ้างเดี๋ยวกูแปะลิงก์ไว้ให้ ทีนี้ ได้ใบเชิญแล้วเอกสารรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างหลังจากนั้นให้คุณมากรอกแบบฟอร์มคำร้องขอวีซ่าเพราะว่าการยื่นขอวีซ่าจะต้องมีแบบแบบฟอร์มจะต้องมีใบเสร็จคือกรอกแบบฟอร์มเสร็จต้อง ต้องจ่ายเงินนะคะแปดสิบยูโรแล้วก็ปริ้นแบบฟอร์มออกมาแล้วก็ปริ้นใบเสร็จออกมานะคะแล้วก็มีใบจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็มีประกัน พอกรอกแบบฟอร์มเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นก็คือเข้าไปทำวันนัดที่จะเข้าไปยื่นวีซ่ากับบริษัท วี เอฟ เอส เป็นบริษัทที่รับเอกสารของเราเพื่อส่งให้สถานทูตนะคะ การยื่นขอวีซ่าเดนมาร์กเราจะไปยื่นที่ตึกเทรนดี้นะคะ สุขุมวิทซอยสิบสาม เราไม่ได้ไปยื่นที่สถานทูตโดยตรง พอเรายื่นเอกสารแล้วทาง วี เอฟ เอส เขาจะส่งเอกสารให้สถานทูต แล้วสถานทูตเนี่ยถ้าถึงคิวเราเขาก็ จะโทรมาสัมภาษณ์เรานะคะ ทางโทรศัพท์ รวมถึงอาจจะโทรหาคนเชิญด้วยนะคะ มีบางคนเขาโทรหาคนเชิญด้วย เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ คนที่เชิญเรานะคะ เดี๋ยวการสัมภาษณ์เดี๋ยวกุ๊กจะมาบอกข้อมูลอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็เป็นขั้นตอนนะคะ ส่วนการกรอกแบบฟอร์ม แล้วก็การสัมภาษณ์เดี๋ยวกุ๊กจะทำคลิปแยกให้ต่างหาก คือจริงๆการขอวีซ่ากุ๊กบอกเลยว่า สามารถทำเองได้ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ การกรอกแบบฟอร์มก็ไม่ได้ยุ่งยาก เอกสารที่ใช้ยื่นมันเหมือนเยอะ แต่จริงๆอ่ะ ถ้าเราอ่านดูเป็นข้อๆ มัน มันเป็นอะไรที่เรามีอยู่แล้ว ที่เราสามารถทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะ กุ๊กว่าถ้าใครไม่อยากเสียเงินแบบไปจ้างเขาในราคาหมื่นสาม บางคนจ้างหมื่นสาม หมื่นสี่บาทนะคะ ก็ทำเองก็ประหยัดเงินได้เยอะค่ะ